รถปั่นเองส่งอยู่ดีเลย
รถปั่นเข่ามาแล้วพี่น้อง ตอนนี้ได้เวลาปั่นแล้ว
ไป
เห็นได้จักสอบซิมอน
เก้าบาท
ประมาณเศร้ากว่าสอบเนาะทุกคน สบายดีสบายดีอีกรอบพี่น้อง สบายดีตอนเที่ยง หลังจากกินข้าวแล้วกัน นั่งรอรถ ทีมเก่าพี่น้องเจ้าเก่าเจ้าเดิม เขาเจ้ามาปั่นให้อีกแล้ว มาลุ้นกันว่ารอบที่สองของคู่แฝดสิได้จักสอบพี่น้อง แต่ว่าคนเขาเจ้าหลายอยู่เด้ เฮามีแต่รอเอาเขาไปขึ้นเล่าอย่างเดียวเนาะ อันนี้คือทีมของเขาเจ้ามาเอง เขาบ่หลายเขาเจ้าปั่นแป๊บเดียวพี่น้อง อีกอย่างเขาเฮามันก็แห้งแน่ รอบก่อนมันอยากซ่าคือเขามันบ่อยากแห้ง รอบนี้แห้งได้ที่พี่น้อง มาลุ้นกันทุกคนว่าอีกรอบนี้สิได้หมานบ่ ทีมงานปั่นเขา ทีมเขาเจ้ามีหกคนหมดเลยพี่น้อง แป๊บเดียวกองซ้ำนี่ เฮามีแต่มารอนับสอบเลย พอเพิ่นสิปั้นแล้วสิอัดเครื่องไว้ เครื่องกับค้นเข้าไปไว้อยู่อัน นั่นแหละพี่น้องคอกไว้แล้ว เอาเผาขึ้นเล่าไว้แล้วก็อัดเครื่องไว้อีก จะรออีกรอบหน้าบัดนี้ อันนี้คือทีมเขาเจ้าไว้อยู่ แต่เขาเจ้าบ่ได้ใส่ถังเด้ ใส่สอบมาเลย โชคทวีทรัพย์ เจ้าเดิมพี่น้อง เบิ่งเม็ดเขาลงมาไวๆทุกคน แล้วนี่ก็จะไปเฮ็ดกินน้ำข้าวเจ้าอยู่งานบุญ ไหลรวยๆออกมาพี่น้อง ทีมนี่เขาบ่ได้ค้นเขาซอยเขาเลยเด้เขาเจ้าจัดการเอง ลูกทีมเขาหลายก็สำบายแนวนึงพี่น้อง เขากับ นี่แต่ล่อเขาไปใส่เหล้าอย่างเดียวเนาะ ล้มรองพี่น้อง ขี่ค่ายนี่ ปิวไปใส่เทียงบ่แป๊บเบิดพุ่น อยู่ตรงคักกระดอ ทีมปั้นเขา เขาหอบนี่นะแหงกูหอบก่อนพี่น้อง นี่ทุกคน แดงงามกว่าหอบก่อนอีก หอบก่อนยังอยากกันนั่นอยู่ รอบนี้มันแห้งเนาะ มาเบิ่งว่ารอบนี้เขาเจ้าสิเอาไปอีกจักสอบ รอบก่อนเขาเจ้าเอาไปสามสามหรือสี่สอบนี่แหละ ประมาณนี้ รอบนี้มาลุ้นว่าสิได้จักสอบ ทีมนี่เร็ว แป๊บเดียวสิเบิดเราทุกคน เข่าหกรถพี่น้อง บ่หลายเนาะ อีกอย่างมันเป็นเครื่องรถใหญ่แล้วมันก็ไวแน่พี่น้องเลย รถเขาเจ้าสูงใหญ่ รถหกล้อ เครื่องจักรอีซูซุ เครื่องใหญ่ บ่ได้ใส่เครื่องรถไถเนาะ ลมพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ลมแฮง นับสอบพี่น้อง มาลุ้นมาลุ้น รอบนี้ สิหมานบ่ เข่าเครื่องทง ปั้นเข่าสองรอบ ทีมเขาเจ้าเองเนาะจัดการ แบบนี้นะ มันก็ไวเด้ ไปร้านใดกับเจ้าของนานี่ จะบ่เมื่อยเลยเนาะ เขาเจ้าจัดการกันเอง สีมันคอนไซ สิตักเข่าแล้วก็สิมัดพี่น้อง ของออก มัดปากไว้ เขาเจ้าใส่เต็มโพด เขาเจ้าใส่เต็มสอบกะกะลี เขาเจ้าบ่ได้ใส่ถังเด้บ่ได้ฟอง เราต้องได้ฟองเอาเอง ผ่านไปบ่พอ สี่สิบนาทีซ้ำพี่น้อง แล้วแล้วเบิดแล้วทุกคน เดี๋ยวมานับสอบกันเฮาบัดนี้ แดดแล้วก็ลมมื้อนี่อากาศดี เหมาะเจาะกับ หลายๆเจ้าที่เกี่ยวข้าวเนาะ เบิดแล้วพี่น้องเดี๋ยวมานับฮอดซาวบ่ พอซาวสอบบ่ เข่าหกรถก็ซ้ำนี่แล้วเนาะทุกคน รถผัดรถใหญ่ปั่นเร็วแป๊บเดียว เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าขี่ลานสิพอสอบบ่พี่น้อง ทีมนี่ไวสุดแล้ว แป๊บเดียวหลายคน จักสอบเลยซิมอน สองสอบ เดี๋ยวมาลุ้นขี่ลานอันรอบนี่มันสิได้ฮอดสอบบ่ ยี่สิบสองสอบทุกคน ปั่นรอบที่สอง รอบก่อนได้เท่าไหร่นะ ห้าสิบสี่บ่ ประมาณนั้นแหละพี่น้องห้าสิบสี่ถ้าจำบ่ผิดนะ ลืมไปแล้วสมองเบลอ รวดเร็วทันใจ ช่วงนี้รถปั่นข้าวคือออกงานเรื่อยๆเนาะ ขี่ร้านก็สิได้อยู่สอบหนึ่งพี่น้อง สอบหนึ่งสอบปลายๆ สรุปแล้วได้ยี่สิบสามสอบทั้งขี่ร้านพี่น้อง ถือว่ายังหมานอยู่ นาบ่ฮอดสิบไร่ซ้ำพี่น้อง นาเจ็ดแปดไร่นี่แหละ มื้อเราลงไปตัด ตัดตอนเช้าแล้ว เรียบร้อยทุกคน ขี่ร้านจักสอบนะครับ ขี่ร้านจักสอบ เครื่องสอบบ่บ่ฮอดสอบซ้ำทุกคน มาเบิ่งว่าเขาเจ้าสิเอาไปจักสอบ รวดเร็วไอ้ทีมนี่ <laughs> บ่ฮอดเลย เข้าหกรถแม่น สังเกตเบิ่งการปั้นก็ฮู้แล้วแป๊บเดียวเลย แล้ว นับเด้อเจ้าน้อยสิว่าขี้ตัวตัวเทียนออกสอบอันสอบเหลืองน่ะสองสองสอบพี่น้อง แต่ขั้นเทียนเอาก็สิอยู่ประมาณสองสามสสี่สอบประมาณนี้แหละ เพราะว่าเราใส่เต็ม เราใส่เต็มแห้งมื้อนี้มันมัดปากบ่ได้เราต้องได้เอาเอาอันถ้วยมาตักออกอีกจังสิมัดได้ มันเลยสอบพุ่นเด้นี่เขาเจ้าบ่ได้ใส่ถังเนาะ รอบนี้สิเอาไปจักสอบนี่
สอบหนึ่ง
อ๋อ รอบนี้เพิ่นเอาไปสอบหนึ่งพี่น้อง รอบก่อนเพิ่นเอาไปเต็มแล้ว รอบนี้เอาไปอีกสอบหนึ่ง
มาแล้วลูกค้าเนาะ
แม่น
ไปทีจองเสื้ออะไรเขาไล่ เทื่อเดียวนะเออ
เพิ่นรุดให้ รอบหน้าอีกถ้าเบิ่งว่าเพิ่นสิเอาไปจักสอบ
เออรอบหน้าถ้ามันเลยสามสอบบ่เอาซ้ำ
<laughs>
เดี๋ยวได้สามสอบเอาเบิด
เขาเจ้าสิมารอเก็บงานได้บัดนี้พี่น้อง สอบหนึ่งพี่น้องไปแล้ว มีแต่เฮา มัดปาก เอาไปขึ้นเหล้าบัดนี้
น้ำใจน้ำกับท่าน ว้าย
ไปเมื่อขอบใจหลายๆรอบหน้าว่ากันใหม่ สุดยอดพี่น้องทีมนี้ จวดจาดทันใจเนาะ ถ้าแม่นว่าพ้นมากอะเขาเจ้าเฮ็ดให้แป๊บเดียว เครื่องใหญ่ปั่นไว้ ตักออกบัดนี้เฮา ฟ้องออกไปขึ้นเหล้าได้บัดนี้ ถ้วยก็เอามาหน่อยเถอะ ตัวใหญ่บ่เอามา เขาเจ้าใส่เต็มให้ค่ะกะลีพี่น้อง นี่ แบ่แบ่งออก ได้แค่สองสอบเลย ตัวนี้เป็นขี้ล้าน สอบตัวนี้บ่เต็มซ้ำ เขาเจ้าก็เอาไปสอบหนึ่ง มาฮอดขั้นตอนสุดท้ายพี่น้อง เอาไปขึ้นเหล้าได้บัดนี้ โอ้ฮอนไซบ้าพลังขนาดเลยวะ เพิ่นชอบไว้พี่น้อง สิไปอันแก้ข่าวซะผู้สาว แม่นว่าคนไซ ซ่อมมือไว้บ่ <laughs> ซีมอน ชอบไว้รักเขาแม่ไปขายบ่ ย้ำเราไปเล่นแล้วรักแล้วเนาะเออความคิดดีมากนี่สุดยอด <laughs> อู้ปีนี้แห้งลายกว่าเก่าเลยพี่น้อง สุดยอด มามาเดี๋ยวยอซอยเขาเจ้ากัน เอาไปขึ้นเหล้า สอบหัวอาหาร เต้า สหาโล สอบอันนี้ที่อยู่ประมาณ สามสิบกิโลพี่น้อง เฉพาะ เฉพาะอันช่วงนี้เด้จีนัก แต่คัดโดนไปนี่ บ่ได้แล้ว เข่านี่มันสิแหกไปหนามันสิเบาไปหนาเนาะ ขายช่วงนี้นี่คือได้น้ำหนัก เป็นได้บ่เอาไปเบิดบ่
โอ้
บ่เบิด บ่เบิดดอกเนาะเอาขึ้นไปอีกเอาขึ้นไปโลดคูณขึ้น
เออ
ซุ่มในท้ายนี่ก็ตั้งเอา ซีมอนอยู่เทิงพี่น้อง กระเทินหมดจ้ะครับ
กระเทินเนี่ยโอ้
ข่าวเช้ากูสอบนึงเลยเนาะ
เลี้ยงเทิงเอาเบิดดอกบ่เบิดดอกเหลือสองสามสอบพอดีกระเทินนะ
มาให้กระโตมาเอา
อืม
ใส่แขนนะ
<laughs>
เอา ยัง เออพออยู่ตึง มีลุ่มเดือดตั้งเอาก็ได้
อีกสองสอบ สามสอบ
สามสอบได้มั้ง
อำลาไปก็ได้ยันว่า งานอยู่อยากก็
เอามาลามาเลยพี่น้องไปหาเฮ็ด อ๋อ
อ้าวคนมาไปมันก็ได้แหละบ่มาบ่ได้บ่ได้
<laughs> นางก็ก็ว่าพี่น้อง
ย่างมาหอดเชียวมาเที่ยวกับดับเลย ไหว
เพิ่นไปกับอัน สาวรุ่น
โอ้ยเก็บเก็บโพเก็บโพ พอเสร็จกูถ่ายอีกดอกนึงก็บ่มี
<laughs> มันอึดเลยเอาจนเบิดเลย
สวัสดีพี่น้องสวัสดี
นางก็ก็ว่าแต่หาเฮ็ดพี่น้อง
เกี่ยวเข้ามาไม่เมื่อยไปเป็นลอกเขาป่าหาเอ็ด
<laughs>
ไอ้วันแห่งชวนไปผู้
ซุมเฮามานย้ายอันนั้นเด้เก็บมื้อเช้านี่เต็มกระตา นี่หน้าคำป้อม ไอ้วันก็เลยเลี้ยวไปผู้ กับซอน เฮาก็ได้พอแกงมื้อเช้านี่
นั่นก็ปอบโยมมันออกลาย
ได้เฮ็ดสองหมู่ มันหักออกมาย่อมมาแย่มมาเด้มันออกบ่หลาย
บัดที่มาผูกมาผูกเลย
เออ
บัดที่มา จูนเป็นร้อยนี่แต่อยากเรียกมันอยู่ห่านมันจบรถอยู่จ้ะ
ซิมอนใจซิง ไปนะบ่ได้ถือทางพี่น้องเอ้ยทางให้ไปนะบ่มีไป
บ่ได้
เอาข้าวไปขึ้นรถทุกคน ไปขึ้นเหล้า คนขึ้นรถแล้วก็ไปขึ้นเหล้าบัด สองรอบ เลี้ยวไปหาสอบไปหาชิมอนมาใช้เมา เร่งชิมอนเร่ง <laughs> โอ้
สร้างยังเห็นเบิด
คนซื้อเฮ้ยหอดหนาเราเลยพี่น้อง
ตามพายนี่
ไปมาถอยมา ไม่ฮะ
ไม่อักเยี่ยมเลย
ไม่อันนั้นซื้อ
ไก่มันจะบ่เมื่อย พอดี พอดีเจาะ
หอดเหล้าเลยทุกคน เชียร์จะปัด เขาลายเลยพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ถอกเนาะมาเลี้ยงไว้ซื่อ เพราะว่า ซุมนี้ยังมันบ่แห้งคักปานใด อันนี้ก็สิเอาเลี้ยงกันขึ้น นั่นแหละพี่น้องจ้าคลิปนี้ก็สิได้เก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี้ ปั่นเข่าสี่สิบนาทีแล้ว อืมเข่าซะสองสอบมา ขึ้นเหล่าพี่น้องแต่รอแต่พ้นขึ้น เหลือไว้อยู่หันจักสอบห้าสอบ
ใช่ไปตาไปจับไปเบี่ยงเลยใช่
แล้วสิเอามาใส่ไปแก้เอา อะไรเนาะทุกคน โปรดติดตามกันตอนต่อไป ไปแล้วพอคลิปหน้า สบายดี